โทรศัพท์ นะครับ โดยที่มีท่าน รัฐมนตรีต่างประเทศ ของเราแล้วก็ของเขาอยู่ด้วย นะครับแล้วก็ผมก็มีท่าน รัฐมนตรีสุปจีนะครับอยู่ด้วย ก็ได้คุยกัน ซึ่งการพูดคุยก็เป็นไปด้วยบรรยากาศที่ดีนะครับทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์ ของสหรัฐอเมริกาท่านก็ มีความเป็นห่วงในสถานการณ์แล้วก็อยากจะ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันได้ กลับไปยังจุดที่มันเคยเป็นอยู่ก็คือกลับไปที่ไอ้ตัว ปฏิญญาร่วม Joint Declaration ที่เราเซ็น ที่มาเลเซียซึ่งทางผมก็ได้ยืนยันกับท่านประธานาธิบดี สหรัฐไปว่า ประเทศไทยเราเนี่ย ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่อยู่ใน Joint Declaration นั้นมาตลอดนะครับไม่เคยที่จะ ออกนอกเงื่อนไขเลยแม้แต่น้อยแต่ว่าทางฝ่ายกัมพูชานะ เป็นผู้ที่ละเมิด นะครับ เมื่อมีการละเมิดแล้ว ถ้าเป็นการละเมิดด้วยการปฏิบัติ เช่นดีเลย์ไม่ถอย กำลังออกไปไม่มีการทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตเรา ก็จะต้อง มา พูดคุยกันให้เขาปฏิบัติแต่ว่าถ้ามีการละเมิดโดยที่ทำให้ ฝ่ายไทยเกิดการสูญเสีย อวัยวะชีวิตทรัพย์สินแบบนี้ ประเทศไทยก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ตอบโต้ นะครับในสิ่งที่ เราต้อง ป้องกัน อธิปไตยของเราป้องกันดินแดนของเรา ป้องกันทรัพย์สินของคนไทย และสุดท้ายก็คือที่เราจะต้องป้องกัน ต้องดำเนินการอย่างสูงสุดก็คือ ต้องป้องกันชีวิตของประชาชน นี่คือเหตุ ที่ผมต้องอธิบายท่านประธานาธิบดีทรัมป์ไม่งั้น ท่านก็จะไปเข้าใจว่า เราเนี่ยเป็นฝ่าย จู่โจมเป็นฝ่าย รุกราน ประเทศกัมพูชาซึ่งไม่ใช่เลยเราตอบโต้แต่เราเวลาตอบโต้ในบางครั้ง ก็ต้องทำให้เขาได้ยินทำให้เขาเห็นว่า อย่ามาทำอย่างนี้กับเรา เราไม่ใช่ประเทศที่คุณอยากจะทำอะไรคุณก็มาทำได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้บอกกับผู้สื่อข่าวไปแล้วว่าผมเชื่อว่าท่าน คนที่ไม่ได้เป็น คู่สัญญา อย่างเรากับกัมพูชาเนี่ย ถ้าเกิดใครพูดกับใครเขาก็คงใช้ ข้อมูลฝ่ายเดียว ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาฟัง ข้อมูลจากฝ่ายไทยผู้ซึ่งเป็น ฝ่ายที่ถูกกระทำก่อนครับ
ท่านนายกได้มีการพูดคุยกับทางสหรัฐไหมครับว่าอย่างน้อยไทยเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งให้เขาได้พูด
อันนี้มันเรื่องของประเทศไทยฮะไม่เกี่ยวฮะ เรื่องทำไมต้องเอาเรื่องการเลือกตั้งมาเกี่ยวกับเรื่องของการ ปกป้องอธิปไตยหรือป้องกันประเทศ ตอนนี้ผมต้องพูดถึงเรื่องทำยังไงไม่ให้พี่น้องทหาร ประชาชนต้องได้รับบาดเจ็บต้องเสียชีวิตจากการ รุกรานจากการยิงถ้าพูดง่ายๆจากการยิงจรวดยิงระเบิด ยิงกระสุน sniper อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาจากฝั่งกัมพูชา วันนี้เรื่องการเมืองหรือเรื่องเลือกตั้งไม่มีความสำคัญเลยกับผมเลยแม้แต่น้อย เท่ากับชีวิตของแม้กระทั่ง คนคนหนึ่งที่อยู่ตามแนวชายแดนที่เป็นคนไทยนะครับ
ท่านนายกได้บอกสหรัฐไหมครับว่าให้ไปพูดคุยกับกัมพูชาว่าให้หยุด
ทีละคนสิ
หลังจากที่ทรัมป์ได้ฟังแล้วเนี่ยมีคำตอบหรือมีคำพูดอะไรกลับมาถึงท่านนายกบ้างคะ
ท่านก็บอกท่านเข้าใจ แล้วก็ ถ้ามีเรื่องแบบนี้ นะขอให้ทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศศรีศักดิ์ ต่อสายตรงถึงรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้ตลอดเวลามิสเตอร์รูบิโอนะครับ แล้วท่านก็บอกว่ามีอะไรให้ผมโทรหาท่านได้ตลอดเวลาเหมือนกัน แต่ท่านยังไม่บอกเบอร์ผม นะเพราะผมคิดว่าผมก็เรียนท่านไปว่า คงไม่ถึงขั้นนั้นผมคิดว่า ประเทศไทยก็ handle สถานการณ์ได้แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ก็ได้ มีการพูดคุยกับทางฝ่ายสหรัฐใน หลายระดับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
นี้เขายังไม่ได้กดดันให้เราหยุดยิงใช่ไหมคะคือเรายังต้องปฏิบัติที่ชายแดนของเรา
เขาก็อยากให้หยุดยิง ผมก็ต้องบอก ผมก็บอกท่านไปว่าเรียนท่านไปว่าขอให้ไปบอก เพื่อนเราดีกว่า ว่า อย่าบอกว่าหยุดยิงเฉยๆต้องออกมาบอกให้โลกรู้ ว่าเอาละกัมพูชาจะหยุดยิงกัมพูชาจะถอนกำลังออกไปกัมพูชาจะเก็บกู้วัตถุระเบิดที่วางเอาไว้ นะครับออกไปให้หมด แล้ว ทำให้เห็น ถ้าทำให้เห็นประเทศไทยก็ เราไม่เคยเข้าไป อยู่เฉยๆเราไม่เคยเข้าไปอยากจะไปได้อะไรของเขาอยู่แล้วไม่มีครับ แต่เขาต้องหยุดทุกอย่างก่อน นี่เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายทางกองทัพได้รายงานผมมาตลอดว่ามันจะถึงจุดนี้เมื่อวันที่เราเก็บกู้วัตถุระเบิดภายใต้ ไอ้ปฏิญญา Joint Declaration เนี่ยไปถึงจุดหนึ่งเราจะไปถึงจุดที่จะเจอเยอะมากแล้วเขาจะไม่ยอมให้เราเข้าไป ก็เราก็เก็บมา 2-3 อาทิตย์ผู้สื่อข่าวก็เห็นใช่ไหม มี AOT ASEAN Observation Team ซึ่งเป็นสักขีพยาน นะครับ ของนานาชาตินะครับจากอาเซียนเข้ามาร่วมกับเรา แล้วก็วัตถุระเบิดที่ เราไปเก็บกู้มาหรือตัวกับระเบิดที่ ทำให้ น้องๆทหารของเราต้องบาดเจ็บเสียชีวิตไปเนี่ย ก็ได้รับการยืนยันจาก observation team ยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรว่า เป็นระเบิดใหม่เพิ่งวางมันก็มีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วว่า ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ ละเมิดสัญญาเพราะฉะนั้นคนที่ละเมิดสัญญาต้องแก้ไขครับไม่ใช่คนที่ถูกกระทำมาแก้ไข มันหลักสากลหลักที่ ทุกคนต้องเข้าใจ
นายกคะแต่ปัญหาก็คือว่ากัมพูชาเขาก็จะบอกว่าพื้นที่นั้นๆที่เขายึดอยู่เป็นของเขา
นะครับ
เขาก็จะไม่ยอมถอยออกไป เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องยืนยันในเรื่องของการที่ว่าเราต้องเหมือนที่นายกได้
ถึงแม้ว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขาแต่ภายใต้ Joint Declaration เนี่ย เขาเขียนว่า Thailand เนี่ย กับกัมพูชาต้องร่วมกัน conduct ก็คือปฏิบัติการ demining humanitarian demining มันมีคำว่า
ใช่ humanitarian
humanitarian demining ไม่ใช่ demining เฉยๆ ก็คือ การกู้ ทุ่นระเบิดที่มันเป็นอันตราย มันไม่ใช่บอกอันนี้ของกัมพูชาไม่กู้ไม่งั้นเขาก็ไม่ใช้ humanitarian
แล้ว
กู้ด้วยหลักมนุษยธรรม
ไอ้พื้นที่เขาบอกเป็นพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่เขาอ้างว่าเป็นของเขานะครับ คือพื้นที่ที่เขาบอกว่าเป็นของเขาเนี่ยคือพื้นที่เขาอ้างว่าเป็นของเขา นะครับ เพราะฉะนั้นตรงพื้นที่เหล่านี้เราควรจะทำการ demining ร่วมกัน
นะ
เพราะอย่างปราสาทตาควายที่เขายึดอยู่เขาก็ไม่ถอยแน่ คือเราต้องยื่นในรายละเอียดนะว่าคุณต้องถอยคุณต้องหยุด
ในรายละเอียด ทางกองทัพอย่างเรื่องไปยึดจุดไหน เป้าหมายของกองทัพเป็นอย่างไร ผม เข้าไปแทรกแซงไม่ได้ เขามีแผนที่เขามีแผนเขามีการ ดำเนินการของเขา ซึ่งเขาก็ ในส่วนของฝ่ายยุทธการเขาก็มีการ แถลงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกเหล่าทัพเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทางผม3คนนี้ดูในเรื่องของ นโยบายดูในเรื่องของการหาวิธีว่าจะทำอย่างไร ถ้า เราทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้แล้วประเทศเราได้ประโยชน์ นะครับไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่แบบโอ้โหจะต้อง รบลูกเดียวมันไม่มีใครอยากรบไม่มีใครอยากเห็นคนเสียชีวิตไม่ว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ นะครับแต่ว่า อธิปไตย นะครับ ดินแดนของไทย ประชาชนคนไทยถ้าผมเป็นนายกอยู่ จะมาถูกกลั่นแกล้งจะมาถูกละเมิด จะมาถูกลอบยิง เพราะ ฝ่าย ผู้บริหารประเทศ มีความขัดแย้งกันประชาชนตรงนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพราะผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน นะครับ
ท่านขาในวงการหารือมีการพูดถึงเรื่องภาษีสหรัฐกันด้วยไหมคะ
พูดครับ
เป็นไงบ้างครับท่าน
ก็ผมก็ บอกท่านว่าท่านบอกท่านจะ chopping off chop ที่แปลว่า chop อะตัดออกอะ
ท่าน
ท่านก็ยังให้สัญญาอยู่ท่านบอกรับรองจะให้ประเทศไทยได้ดีกว่าประเทศอื่น
ท่านบอกลืมสั่งไปไง
ท่านบอกว่าวันนั้นลืมสั่งไปงานท่านเยอะ
ท่านได้วางกรอบเวลาไหมครับว่าจริงๆจะต้องถูกเท่าไหร่หรือว่าเรื่องภาษี
เราก็ทำ หน้าที่ของเรา ถึงเวลาเมื่อทางท่านสุปจีไปเจรจา conversation นี้ สิ่งที่เราได้พูดนี้ dialogue ที่ได้ผู้นำทั้งสองประเทศได้พูดไว้ก็จะต้องถูกยกขึ้นมานะครับท่านไม่ลืมแน่นอนเที่ยวนี้เพราะ ว่ามันเป็นการพูดกันครั้งที่สองแล้ว
พอบอกได้ไหมครับว่า
ก็เป็นแนวโน้มที่ท่านเป็นคนถามขึ้นมาเอง by the way
ใช่ถึงไหนถึง
how the trade goes how the trade talk go ใช่ไหม ผมก็บอกยังไม่ไปไหนเลยแต่ว่าก็รอท่านประธานาธิบดี ลดภาษีให้เพิ่มมากขึ้นอยู่ท่านก็โอ้โทษทีใช่ใช่จำได้แล้วก็ลืมไปยุ่งมากเลยเดี๋ยวจะดำเนินการ นะแล้วท่านก็ไม่ได้มากดดันท่านก็ไม่ได้มีท่าทีที่ว่าจะเอามาผูกกัน นะครับ
ตัวเลขเท่าไหร่ยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับท่าน ว่าจะลดเหลือเท่าไหร่
ก็ให้ท่านสุปชีไป อ้อน ให้เยอะๆ
ท่านนายกคะได้คุยกันถึงขั้นว่าจะไปสิ้นสุดที่ไหนของสถานการณ์นี้ไหมคะ
ไม่ได้คุยฮะไอ้เรื่องของการ
ไปต่างประเทศ
ความขัดแย้งมันเป็นเรื่องของสองประเทศ สิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่ ท่านประธานาธิบดีสหรัฐก็ดีท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ดี ท่านก็ต้องการ ให้ไม่มีการสูญเสีย ชีวิต นะครับซึ่งก็เห็นตรงกับก็เป็นจุดเดียวกับพวกเรานี่แหละครับไม่มีใครอยากเห็นการสูญเสียชีวิต
นายกคะขอความชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คือที่ชายแดนเนี่ยทหารก็ประจำ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ปฏิบัติหน้าที่ครับ
โดยยังไม่มีกรอบเวลาว่าจะต้อง
มีครับแต่
กรอบ ประมาณ ปีใหม่
ก็ผมถึงเรียนไงครับว่านี่เราสู้รบนะ มัน เวลาเราจะ สู้รบอะไรกับใคร เวลาเราแข่งขันอะไรกับใครเราไม่สามารถที่จะมาบอกได้ว่าเราจะทำอะไร ทุกคนก็ต้องดำเนินการ แต่สิ่งที่ยืนยันได้คือทุกอย่างเป็นไปภายใต้กฎหมายกฎหมายไทยกฎหมายสากลนะครับไม่มีการละเมิดจากฝ่ายไทยแน่นอนสิ่งที่ประเทศไทยสามารถพูดกับผู้นำทุกประเทศได้ยืนยันกับผู้นำทุกประเทศได้เพราะว่าประเทศไทยเราไม่เคยละเมิด สัญญาที่เราไป ลงไว้ แล้วก็ไม่เคย ลุกรานดินแดนของเพื่อนบ้าน นะครับ
มีเวลาพอที่จะยึดคืนสิ่งที่เรา
วันนี้ผมได้ ประชุมร่วมกับ หารือร่วมกับผบ.ทุกเหล่าทัพนะครับ แล้วก็ปลัดกลาโหมด้วยก็ ทุกท่านมีความมั่นใจแล้วก็มีความชัดเจน แล้วก็ เราต่างคนก็ต่างยืนยันถึงการสนับสนุน ซึ่งกันและกันโดยมีเป้าหมายเดียวกัน